เจ้าหน้าที่ทหารนำกำลังไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับหลังพนังกั้นน้ำแม่น้ำยมถูกกัดเซาะขาดทำให้น้ำไหลเข้าท่วมเป็นบริเวณกว้าง ต้องมีการเร่งเอากิ่งไม้ที่ขวางทางน้ำออกเพื่อชะลอน้ำที่กัดเซาะดินใต้ถนน โดยล่าสุดระดับน้ำที่ท่วมที่ จุดวัด Y33 อยู่ที่ระดับ 9.39 เมตรนะครับลดลงเล็กน้อย โดยมีน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 510 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะนี้ชาวบ้านที่เดือดร้อนมีกว่า 500 ครอบครัว ส่วนที่จังหวัดน่านเจ้าหน้าที่และครูโรงเรียนดอนศรีกสิกรอำเภอเมืองน่านเร่งทำความสะอาดอาคารนะครับหลังจากระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติ แต่พบว่ามีเศษดินโคลนจำนวนมาก นางฐานะนันท์ตายอดรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรระบุว่าน้ำท่วมครั้งนี้ทำให้อุปกรณ์การเรียนการสอนเสียหายจำนวนมาก ขณะนี้กำลังเร่งทำความสะอาดเพื่อให้สามารถเปิดการเรียนการสอนได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่ามีการหยุดเรียนมานานหลายวันตอนนี้ครูประจำชั้นได้มีการสั่งการบ้านนักเรียนแต่ละห้องไปก่อนจนกว่าจะมีการทำความสะอาดแล้วเสร็จครับ